เราจะมาเริ่มจากการทำไส้ก่อนนะคะ แอปเปิลค่ะ ครึ่งโลจะเป็นแอปเปิลเขียวหรือแอปเปิลแดงก็ได้ แล้วเราก็ปอกเปลือก เสร็จแล้วเราก็ใช้ที่ขูดชีสค่ะ ขูดให้เขาเป็นเส้นๆ ถ้าใครไม่มีที่ขูดชีสนะคะ ก็สับๆเอาก็ได้ จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะเอาไปกวนค่ะ แต่ว่าเป็นกวนแบบน้อยๆธรรมดา ใช้แอปเปิลทั้งหมดนะคะ สีเขาจะคล้ำอยู่แล้วไม่มีปัญหานะ เสร็จแล้ว น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายเนี่ยใช้ประมาณ 150 กรัมนะคะ หรือใครจะใช้เป็น1ถ้วยตวงเลยก็ได้ มันอยู่ที่ว่าใครชอบหวานมากหวานน้อย อบเชยค่ะ ใส่ไปเลยตามที่เราต้องการ มีนาใส่ไปประมาณ 1ช้อนชา แล้วเราก็จะบีบมะนาวลงไปนิดนึงค่ะ ถ้าเขาไม่เปรี้ยวนะ อยากจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ เท่านี้เอง เดี๋ยวเราไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟแล้วก็ผัดจนน้ำเขางวดเท่านั้นเอง เนี่ยค่ะ ตอนผัดเขาจะมีน้ำออกมานะคะ เราก็ผัดจนน้ำเขางวดเท่านั้นเอง ไม่จำเป็นต้องแบบกวนจนเหนียวหนึบนะ ความหวานนะคะ ชิมได้ตามที่เราชอบ ใครชอบหวานมากหวานน้อย จะใส่เกลือนิดนึงก็ได้ค่ะ เพื่อดึงความหวานเขาออกมา ถ้าใครไม่ทานหวานเลยนะคะ ตัดน้ำตาลทิ้ง แต่ว่าอาจจะใส่ลูกเกดเพิ่ม หรือว่าผลไม้แห้ง อะไรพวกนี้เพิ่มลงไปได้ เรากวนจนเขาแห้งนะคะ แบบนี้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องแห้งมากนะจะมีน้ำอยู่คลุกคลิกนิดหน่อย แล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้เขาเย็นค่ะ หรือว่าแช่ตู้เย็นไว้สัก1คืนก็ได้นะเป็นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาค่ะ เราจะมาทำในส่วนของตัวแป้งคุกกี้กันนะคะ เราจะมีเนยอุณหภูมิห้อง 75 กรัม บี้ก่อนเลยค่ะ จะเนยหรือมาการีนก็ได้นะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำตาลไอซิ่ง ประมาณ 1/4 ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดสีขาวนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ผงฟูนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เราจะไข่แดงนะคะ 1 ฟองใส่ลงไป คนทุกอย่างให้เข้ากันจริงๆมันต้องนวดแหละ เดี๋ยวค่อยนวด จะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งค่ะ วันนี้ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 1ถ้วยตวงลงไปก่อน เกลือนิดนึง เกลือหยิบมือนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมานวด จริงๆอ่ะมันใช้เครื่องปั่นได้ จะใช้มือนวดก็ได้เช่นเดียวกันน้ำค่ะ น้ำธรรมดาอุณหภูมิห้อง ใส่ไปก่อน1ช้อนโต๊ะ 1ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วเราก็นวดนะคะ นวดให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากัน ถ้าแป้งแห้งไปนะคะ เราสามารถเติมน้ำได้นะ เรานวดเสร็จนะคะ เราจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดเป็นก้อนเล็กๆค่ะ เล็กๆเลยอ่ะ เล็กๆ ถ้าผลวอลนัทแบบเนี้ย อย่างเงี้ย แบบนี้นะคะ แล้วก็คลึงยาวๆแบบนี้ ที่ทำคลองแคลง วางลงไปค่ะ แล้วก็กด เสร็จแล้วเราก็เอาไส้ เนี่ย วางเป็นเส้น แล้วก็ม้วน เดี๋ยวเราอบที่ไฟ 160 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบจนเขามีสีเหลืองสวยเป็นที่เราพอใจ ไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อบมาประมาณ 16 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ก่อนเสิร์ฟเราก็จะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งเท่านั้นเอง นะคะ ก่อนเสิร์ฟเราก็จะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งเท่านั้นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อย ลองดูนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวบีให้ดูข้าง เปลือกก็จะกรอบๆค่ะ แล้วก็ เนื้อในจะนุ่ม หมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ